ชื่อไหมครับว่าตัวของอดีตหลวงพ่อแย้มเนี่ยเขามีพฤติกรรมแบบนั้นจริงๆนะครับ
เอาตั้งแต่อย่างนี้ที่เรียกว่าอดีตอะเมื่อกี้ได้เรียนถามท่านนะ ท่านว่าการลาสิกขาของท่านเนี่ยที่หนังสือพิมพ์ลงเนี่ยท่านบอกว่ายังไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นต้องขอความเมตตาสื่อมวลชนเนาะ
ครับ
ให้ความเป็นธรรม กับท่านด้วย
ท่านครับแต่ว่าการลาสิกขาโดยมีพยานทั้งสองฝ่ายเนี่ยครับแล้วก็ลาต่อหน้าพระพุทธรูปสามารถทำได้ไม่ใช่เหรอครับ
ทำได้แต่ว่าการลาสิกขาเนี่ยนะถ้าโยมเคยบวชเป็นพระเนาะ
ครับ
การกล่าวเนี่ยมันต้องกล่าวโดยครบ ถ้วน ถ้ากล่าวโดยไม่ครบถ้วนเนี่ย ยังถือว่าไม่สมบูรณ์
ครับ
หนึ่งต้องมีสติสัมปชัญญะสองการกล่าวคำลาสิกขาตามพระวินัยบัญญัติเนี่ยมันต้องกล่าวโดยครบถ้วน
ครับ
โดยสมบูรณ์
แล้วเมื่อกี้เข้าไปข้างในได้พูดคุยอะไรกับเขาแล้วเขามีสีหน้าที่เครียดไหมครับ
ก็ไม่เครียดท่านกำลังใจท่านยังดีฮะ
แต่ว่าการลาสิกขาเมื่อคืนเป็นการลาสิกขาโดยตั้งใจแปลว่าการกล่าวไม่ครบแบบนี้เป็นการตั้งใจที่จะให้ไม่ครบ
ใช่ถูกต้องท่านไม่ได้มีเจตนาที่จะลาสิกขาโอเค